เดี๋ยว สตรีทฟู้ด อีกแห่งหนึ่งนะครับของกรุงเทพครับถนนเทิดไทยตลาดพลูนี่ครับสายๆเขาก็จะมีของขายเยอะเลยนะครับ
ครับ รอแป๊บนึงนะ
เกียมอ่าขนมผักกาดครับเจ้าเก่าวัดอินครับ เป็ดพะโล้สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับครับ เป็ดพะโล้ครับ โอ้คนเยอะดีครับอันนี้ครับ เป็ดพะโล้ คึกคักแต่เช้าครับ มีพี่เขารับคนละครึ่งด้วย สวัสดีครับ ตลาดเช้าวัดกลางนะครับ ก็คึกคักแต่เช้าครับมาพี่เขารับคนละครึ่งด้วย ครับ ใช่ เอาสวัสดีครับขออนุญาตนะครับ ร้านสาลิกากระมังใหญ่ครับผม กับข้าวเยอะครับน่าทานครับ สวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์ที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับคลิปนี้ปุ้ยอยู่ที่ วัดราชคฤห์นะครับเดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆมาเดินตลาดเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินจากวัดราชคฤห์นะครับไปวัดกลางครับ ก็บรรยากาศจะเป็นยังไงก็ตามปุ้ยมาชมครับ ฝั่งนี้ก็มีตลาดครับฝั่งวัดราชคฤห์ครับ เมื่อก่อนเขาจะขายอยู่ฝั่งนี้ครับแล้วก็ย้ายมาอยู่ฝั่งทางนี้แล้วครับ ก็จะมีตลาดเล็กๆครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ วัดราชคฤห์ครับ ก็เป็นบรรยากาศตลาดเช้าครับ มีสาคูข้าวเกรียบปากหม้อครับ เราเดินไปดูก่อนครับ มีไก่ย่างนะครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับพี่ไก่ย่างส้มตำครับ
เออไก่ย่างส้มตำตายาวนะคะวัดมอน
ตายาว ตรงนี้วัดมอนวัดราชคฤห์นะพี่อา
ตั้งเก่าเอาอย่างอีก
ไก่ย่างส้มตำครับ
เออถ่ายได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณนะครับแม่ค้าครับครับผม
จ้า ถ่ายแม่ค้าด้วยนะเจอผัวฝรั่ง
จ้า โอ้ อ่านี่ก็ปลาดุกย่างครับ
ผัวกระทืบเอาอ่ะทีนี้
หัวกระทืบเอานะแม่ค้าอ่า ไก่ย่างครับตรงนี้เป็นวัดราชคฤห์นะครับหรือว่าวัดมอนครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเดินไปวัดกลางกันครับ ก็ตลาดก็เป็นตลาดเล็กๆน่ารักน่ารักครับที่นี่ครับ โอ้หมูยอครับ มันก็จะติดติดกันนะครับวัดราชคฤห์วัดจันตะแล้วก็วัดอินทารามครับอยู่ตรงนี้ครับหรือเขาจะเรียกว่าวัดมอนนะครับ มีกระเพาะปลาครับร้านตูนครับ
บอกยายเปิ้ลว่าค่ายำสิบบาทบอกว่าไม่เอาแล้ว
อ่ะตรงนี้เป็นวัดมอนนะครับหรือว่าวัดราชคฤห์ครับเดี๋ยวเราเดินไปวัดกลางกันครับ เราจะเดินจากวัดราชคฤห์นะครับเดี๋ยวเราทะลุไปวัดกลางนะครับเพื่อนๆ ติดกันก็จะเป็นวัดอินทารามครับ
ยกไปแล้วถาดหนึ่ง
อ่าเราก็จะผ่านซอยเล็กๆครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านไม้เก่าๆครับแบบโบราณโบราณคลาสสิกย้อนยุคนะครับ อ่าพอเราเดินมาหน่อยหนึ่งก็จะมาถึงวัดกลางครับหรือว่าวัดจันทารามครับตรงนี้ครับ มันจะติดกันนะครับสามวัดตรงนี้ครับ อ่ะถึงแล้วครับ วัดกลางครับ ของกินเยอะครับที่นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบย้อนยุคย้อนยุคหน่อยนะครับ ตลาดเช้าวัดกลางครับ ก็ตลาดที่นี่นี่เก่าแก่นะครับ เป็ดพะโล้สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับครับ เป็ดพะโล้ครับ โอ้คนเยอะดีครับอันนี้ครับ เป็นเป็ดพะโล้ คึกคักแต่เช้าครับ มีพี่เขารับคนละครึ่งด้วย สวัสดีครับ ตลาดเช้าวัดกลางนะครับ ก็คึกคักแต่เช้าครับมาพี่เขารับคนละครึ่งด้วย
ได้ค่ะ
ครับ
ผ้าปูของเจสสิก้าเลยพี่ผ้าดีๆนะคะ
ครับ
ไม่ตกไม่ลอกไม่พุ่งเม็ด
ร้านขายไข่ครับ กับข้าวเยอะครับ ใช่ มีแต่น่าทานนั่นเลยครับกับข้าว ก็เป็นตลาดเก่าแก่นะครับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับ วัดกลางครับ ปลาทะเล ก็น่าจะหลายเดือนนะครับเราไม่ได้มาที่นี่ครับ ตลาดเช้าวัดกลางครับ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับตลาดนี้ครับ ก่อนผมเกิดนี่ครับ ก็จะมีสองฝั่งซ้ายขวานะครับเดี๋ยวเราเดินฝั่งขวาก่อนครับเดี๋ยวเราก็มาเดินฝั่งซ้าย
มีใครรับเลยนะตลาด
เออ
เจ๊เจ๊ผ้ายืดป่ะ ยืด ยืด จับเลย ตัวไหน
มีสะเดาด้วย สะเดางามมากเลย หมูปิ้งครับ ก็เป็นตลาดเช้านะครับที่นี่ครับขายทุกวันครับทุกเช้าครับ ก็ที่จะมีชื่อหน่อยก็จะเป็นร้านขนมหวานครับก็จะเป็นขายส่งนะครับขนมหวานที่นี่ครับ ก็คือขายทั้งส่งทั้งปลีกครับ อ่าเราเดินมาฝั่งนี้ก่อน อ่าตรงนี้ถ้าเดินตรงไปก็จะออกไปถนนเทิดไทยได้นะครับ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้ครับ อ่าแม่ค้าเขาก็รับคนละครึ่งเลยครับ อ่าถ้าเราเดินตรงไปก็ออกถนนเทิดไทยนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปเขตธนบุรีครับเลี้ยวขวาก็ไปตลาดพลูครับ เราเลี้ยวกลับมาฝั่งนี้ครับ กล้วยครับ อ่ะส่วนถ้าเดินตรงไปก็จะเป็นคลองนะครับคลองบางหลวงครับ ตลาดเช้าวัดกลางตลาดพลูครับตรงนี้ครับติดถนนเทิดไทยครับ มีลอดช่องนะ
ทำไมอ่ะ เสื้อใส่ดีนะคะ ดูก่อนได้
นี่อะไรเอ่ยกางเกงอ่ะ
หมดยังอ่ะ
อ๋อสุริยากาแฟเลี้ยวซ้ายอ่ะ
เรียกตัวเดียว
สามสิบเมตร
ถามพี่เขาไม่มีใครเหมือนรับคนละครึ่งน้อยมาก น้อยค่ะตลาดนี้น้อยยอมรับ น้อยมากเลย
แต่ถ้าไปข้างนอกอ่ะเยอะนะครับ เช้าเช้าครับ
ไม่ยอดเขาสูงนะเขาโดนภาษีกันเยอะ
อ๋อถ้ายอดมันถึงใช่ไหมล่ะครับ
พี่โดนปีงวดที่แล้วเขาโดนกันเยอะ
แต่ถ้าร้านเล็กร้านน้อยเขาจะ
พี่ยังโดนร้านเล็กไม่เท่าไหร่ถ้ายอดไม่ถึงไม่โดน
อืมครับ ครับ
แล้วพี่ก็โดนเหยียบเหยียบ แปดหมื่น
โอ้ โอ้เยอะเหมือนกันนะ
เยอะ
ครับ
ไม่ยอมสรรพากรมันยื่นจดหมายมาพอเรานิ่งปุ๊บมันจะเล่นทางศาลเลยอ่ะสาว่าจะมาสแกนกุ้งเนื้อกันหน่อย
ครับ อ่า <laughs> ไปเราเดินเข้าไปข้างในตลาดกัน
เริยาไปนี่นะคะเลี้ยวซ้ายก็เห็นแล้วค่ะ
เลี้ยวซ้ายนะครับพี่ครับ
สุดสุดซอยค่ะ
สุดซอยเลี้ยวซ้ายครับ อ่ามีขนมหวานนะครับ ก็จะแบบโบราณโบราณย้อนยุคครับ ปลาทอด อาหารทะเลอาหารแห้งนะครับพี่ครับ มีบะจ่างยี่สิบบาทสวัสดีครับ บะจ่างยี่สิบบาทครับ อ่าหลบ
บะจ่างยี่สิบบาทต้องพูดดังๆนะฮะมีที่นี่ที่เดียว
ที่เดียวใช่ไหมเฮียครับ
อร่อยสุดใช่
อร่อยสุดด้วยใช่ไหมครับ
ราคาขายส่ง ลองชิมนี่ฮะชิมได้ครับผม
อ้าวเดี๋ยวผมเดินเดินดูก่อนเฮีย
ตอนกินฟรีกินเสร็จแล้วจ่ายเงินเลยครับ
ครับ บะจ่างยี่สิบบาทครับ
มาทำคอนเทนต์นะครับ
ครับ
ผมดูคลิปประจำ
ครับผม ขอบคุณครับเฮียครับผมอันนี้ขอบคุณนะครับครับ อ่ะเราเดินดูก่อนครับกับข้าวครับถุงละสามสิบบาทครับผมครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับอ่าแม่ค้าไก่ครับ
ฮัลโหล
อันนี้เป็นอาหารทะเลครับกุ้งหอยปูปลาครับ
ว่า หนูเจอเขายัง ฮะ
เราเดินมาฝั่งนี้กันครับ เราเดินไปเรื่อยๆนะครับ มีขนมจีนครับ ปลาทอดห้าสิบบาทครับจานละ โอ้กับข้าวเยอะครับที่นี่ครับ มาดูฝั่งนี้ร้านสาริกากะละมังใหญ่ครับมีกับข้าวสวัสดีครับขออนุญาตนะครับ ร้านสาริกากะละมังใหญ่ครับผม กับข้าวเยอะครับน่าทานครับ อันนี้พี่ก็ทอดมันขออนุญาตนะครับ ขอบคุณนะครับครับ เราเดินมาดูฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟกันครับสุริยากาแฟครับ ร้านขนมหวานครับ ปกติจะมีคุณยายมานั่งอยู่ครับ วันนี้คุณยายไม่มาพี่ อ๋อยายเข้าบ้านไปแล้วครับอันนี้ขนมหวานครับ อร่อยด้วยครับถูกด้วยครับร้านนี้ครับครับ เราเดินมาฝั่งนี้ถ้าเราตรงไปก็จะไปวัดอินทารามนะครับ ผักงามๆ อ่าถ้าตรงไปก็จะเป็นวัดอินทารามครับ แม่ค้าอารมณ์ดีเปิดเพลงฟังแต่เช้าเลยครับครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับครับผม อ่าตรงไปก็เป็นวัดอินทารามครับ ก็จะมีสามวัดติดกันนะครับตรงนี้ครับ มีขนมจีนด้วยครับ
มีจ้า
โอ้น่าทานจัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตรงนี้มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยครับ มี หมูกรอบครับ มีขนมผักกาดเจ้าเก่าวัดอินครับ ดูพี่เขาผัด ขนมผักกาดสามสิบห้าบาทกับสี่สิบบาทครับเจ้าเก่าวัดอินทร์ครับร้านกอกล้วยครับ ขออนุญาตนะพี่
ค่ะ มันเกียมเลย
เกียมอ่าขนมผักกาดครับเจ้าเก่าวัดอินทร์ครับ
คิวบนโต๊ะเลยค่ะ ป้ามาแล้ว
เราเดินตรงมาเรื่อยๆก็จะทะลุกับวัดอินทร์นะครับตรงนี้จะเป็นที่เก็บอัฐิพระเจ้าตากครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระเจ้าตากกันครับตรงนี้เป็นวัดอินทารามครับ ตรงนี้จะเก็บอัฐิของพระมเหสีพระเจ้าตากครับ อ่าตรงนี้เป็นสถานที่เก็บอัฐิ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ไปซื้อสุริยากาแฟครับ
โอ้เนี่ยลึกแล้วเนี่ย ไม่ได้แล้ว
อ่าเดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับมาซื้อสุริยากาแฟครับ คนเยอะมาก
ไปซื้อเกี๊ยวมาห้าห่อแล้วกัน
สุริยากาแฟครับ อ่าก็เป็นบรรยากาศร้านกาแฟสุริยานะครับ อุ้ยเหมียว เหมียว เดี๋ยว น้องเหมียวครับ
แม่อยู่เหนือใต้หาเป็นเรานะเรามาเขาก็อยู่
อ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปตรงนี้ครับตรงที่เขาขายหมูกันครับ ตลาดที่นี่ก็เป็นตลาดเก่าแก่ครับขายทั้งส่งทั้งปลีกนะครับ มีไส้กรอก
เราจะมาสแกน
มีผักอันนี้ด้วยใบตอง ขายใบตองนะครับที่นี่ขนมหวานเขาจะมีขายส่งด้วยนะครับ มีโรตีสายไหม โรตีสายไหมครับ ข้างในก็จะเป็นพวกขายหมูครับ ขายเครื่องแกงครับ มีซอสน้ำพริก เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยครับ อันนี้มีขายไข่ด้วย โอ้มีปลาครับ ปลาตัวสดๆใหม่ๆครับ ก็ถือเป็นตลาดเก่าแก่นะครับย่านวัดกันตะวัดราชคฤห์แล้วก็วัดอินครับ ไอ้วัดจันทารามนะครับโทษทีครับพูดผิด ฝั่งนี้เขาก็จะขายพวกหมูพวกเนื้อครับ ตรงนี้มีเนื้อขายด้วยครับ อ่าเดี๋ยวเราก็มาออกตรงนี้ครับ มันก็จะทะลุกันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศเช้านี้ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงเก้านาทีนะครับ ก็ตลาดเช้า วัดกลางครับ
ดูเดี๋ยวมันยัดไส้ให้เรา
ก็คึกคักดีครับเช้านี้ครับ แต่สังเกตดูบางร้านเขาก็ไม่รับคนละครึ่งกันนะครับ ก็รับบ้างไม่รับบ้างครับ อ่าตรงนี้ก็มีที่จอดรถนะครับจอดไว้แล้วก็เดินเข้ามาได้ครับ หรือถ้าเอารถยนต์มาก็ไม่จอดในวัดอินทารามครับ แล้วก็เดินมานิดหน่อยครับ ปลากระบอกหนึ่งตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเราเดินไปซอยนี้ก่อนไป ถ้าตรงไปก็จะไปออกถนนเทิดไทยนะครับผม ระวังรถนะ มีหมูกรอบด้วยครับ มีขายอะไรเต้าหู้ปลาท่องโกครับ ก็ ปุ้ยคงปิดคลิปแล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ้ยออนทัวร์ด้วยนะครับ อันนี้อะไรลอดช่องขนมหวาน ครับ
ไอ้แม่
คนก็เยอะดีนะครับเดินออกมาทางนี้ครับ ก็เป็นตลาดที่มีเสน่ห์นะครับที่นี่ครับเป็นตลาดเก่าแก่ของฝั่งธนอีกตลาดหนึ่งครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเขตธนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราเดินตรงออกไปเลย มีเกี๊ยวหมูเลย สิบบาท
ไม่มีคนละครึ่ง
มีสิบถุงละสิบบาทอาม่าบอก กินอร่อยครับ ถั่วต้ม อ่าถ้าเราเดินตรงไปก็ เป็นถนนเทิดไทยนะครับออกไปนี่ครับ พอตอนสายๆบ่ายๆตรงใต้สะพานตลาดพลูของกินก็จะเยอะเลยนะครับ ตรงนี้เป็นถนนเทิดไทยครับเทิดไทยสิบสองครับ ก็เป็นสตรีทฟู้ด อีกแห่งหนึ่งนะครับของกรุงเทพครับถนนเทิดไทยตลาดพลูนี่ครับสายๆเขาก็จะมีของขายเยอะเลยนะครับ
ขนาดเปิ้ลแถมไปให้ลูกในหน้าเรือเออไม่แชร์
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ้ยออนทัวร์ด้วยนะครับ ย่านนี้เป็น เมืองเก่าเลยนะครับแบบย้อนยุคย้อนยุคหน่อยนะครับตึกอาคารก็จะเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้ก็เยอะครับ เหมือนเมื่อก่อนเขามีถ่ายหนังเรื่องหลานม่าด้วยครับ บ้านที่เขาถ่ายอยู่ในตลาดพลูเนี่ยครับ มีเกาเหลาด้วย ใช่เดินทะลุกัน ตรงนี้เขาน่าจะมีงานวัดนะแต่ไม่รู้ว่าเดือนไหนวัดราชคฤห์ ครับ รถมา ก็จะเป็นบ้านไม้แบบโบราณครับเก่าๆครับ
อะไรไม่รู้ เห็นแผ่น